เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยยก
ยกทรายไปไว้ตรงโน้น
เอาไปทำอะไรตรงนู้นนะ
เอาไปเทหลุม
อ๋อได้ได้มาเดี๋ยวผมช่วยเอง อึ๊บ โอ้ยแม่ อะไรเนี่ยมัดยังไงเนี่ยโอ้โหตายแล้วมัดอย่างนี้ก็ตายเลยไหนไหนนั่งลงก่อนเดี๋ยวผมแนะนำเข้ามาดูใกล้ๆครับพี่นี่แม่วิธีการมัดนะจับกระสอบอย่างนี้เอาหัวนิ้วโป้งเนี่ยห้อยลงอย่างนี้แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมาพาดหัวนิ้วโป้งแบบนี้นะฮะ
อืม เออ
แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยพันหัวนิ้วโป้งหนึ่งรอบเห็นไหม
เออเออ
จากนั้นแม่ใช้เชือกตัวเนี้ย อ้อมมาเลย หนึ่งรอบอ่าหนึ่งรอบ สองรอบแม่ดูนะดูนะดูให้จบนะสองรอบนะจากนั้นพันไป สามรอบรอบที่สามแม่ถอดหัวนิ้วโป้งออกมามันจะมีบ่วงเห็นไหมมันจะมีบ่วงครับพี่ๆจากนั้นขดเชือกแบบนี้สอดเข้าไปในบ่วงนี้
เออ
แล้วก็ดึงเชือกด้านล่างไปเห็นไหม นี่ แค่นี้แน่นแล้ว
อืม
แถมประโยชน์แก้ง่ายด้วยกระตุกตัวนี้ปุ๊บเรียบร้อยเหมือนเดิมเลยนะนี่แกะออกได้สบายอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูความแน่นนะเมื่อได้บ่วงอย่างนี้
เออ
ขดเข้าไป ขดเข้ามาอย่างนี้จากนั้นดึงลงล่างนี่ รับรองแน่นมาทดสอบ
อืม
เห็นไหม นี่แม่ดูไม่มีหล่นไม่มีหลุด
เออ เออ
ขึ้นสิบล้อขึ้นเขาลงห้วยแบบนี้สบายเลยนะวิธีนี้ใช้งานได้จริงใครไม่รู้เซฟคลิปไว้เลยรู้ยังทำไมผมถึงออกมาแนะนำกดติดตาม